ไม่ตำเอ๊ะตำ อะจูจูจูอูจู จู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  จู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  จู ดูไหมลูก จุ๊บไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ จะไอ้ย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 ะ โอ้ยจนใหม่แล้วอ่ะแม่ว่า ใหม่แล้วนะ เออเนาะ ใหม่แล้วเนาะใหม่แล้วนะใหม่แล้วนะใหม่แล้วนะ อ้าวถ้าอันใดไหม้ก็ใส่จานตักใส่จานแล้วก็เอาในอยู่ใน นั้นเอาไปวางไว้ก่อนสิลูก โอ้ยใหม่แล้ว
ไม่หมดทุกอัน
เออ เอาหนูเอาไปวางไว้แล้วหนูก็ตักออก
ว่าไม่ไหวอ่ะ
หนู มาเบิ่งดูนี่ใหม่เบิดเลยนี่นะ โอ้ยได้กินบ่นอ
ไม่รู้อ่ะ
เอาดำเป็นต่อตะโกแหละ
ไม่เป็นไรเท่ดี
เทยังไงล่ะมันกินไม่ได้
ไม่เยอะ
ตักเอา
ก็ตักอยู่
นกมาเอามาเอาเร็วๆใหม่ไว้เลยเนี่ยนะเสียดายมันเนี่ยนี่นะ
มันไหม้ตั้งนานแล้ว
หนูเอาวางลงกับพื้นสิลูกแล้วหนูก็จับเอา
ไฟมันแห้ง
โอ้ยเป็นคนบ่เป็นเอานี่
มาพอไหม
คนบ่เป็น
คนไม่เป็นคืออะไร แล้วคนไม่เป็นคืออะไร ไม่เห็นระเบิดเลย ไปอย่างที่
เอามัน
หอมหอมหอม
มาย่าง
ไหนมัน
เอาใส่อีกเอาอย่าง
ไหนมัน
อยู่หลังตู้ ตู้ไหน
ตู้รองเท้า
ตู้รองเท้า
ไม่ยืนขาขาวๆอยู่นะชอบ
ล้างก่อนนะ เอ้าขอโทษค่ะ บ่รู้เนาะ
ใช่ล่ะ จ้า
สวัสดีจ้าไปไหน
โอ้โหนอนก็จำมั่มมาที่นี่ ปะโถ
นี่ค่ะ
จำมั่มต่อจำมั่มแล้ว สุดยอดเลยกี่เดือนแล้ว
3 เดือนวันนี้ค่ะ
โอ้โห3 เดือนนั่นน่ะเท่าน้องพีท5 เดือนเลย เนี่ย เนาะ ป๊าดนี่5 เดือน5 เดือนพรุ่งนี้ เนี่ย เลี้ยงง่ายไหม
แม่มีกรรไกรไหม
ใช่ใช่เหมือนกันเลย
ไม่มีแม่ ใช่
ตอนเช้าเน่ะเอาออกตากแดดมั่ง ดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูดิดูดิโอ้หน้าเหมือนกันเลยอ่ะดังไม่มีอ่ะ ดังไม่มีอ่ะ ดังไม่มีเลยอ่ะ ดังไม่มีเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปดูน้องสิ ออกไปดูน้องสิ
เนี่ยเธอ ไม่ต้องห่วงว่าหูเราจะหลุดแล้วนะ หูเหม็นเกิน เซล่า ดูเซล่าเรา เมื่อกี้เซล่ามันมองเธอยาก
ไหน เอามันไปล้างกัน
โอ้
นกนักกว่าพีทอีกนกเอ้ย
ลูกไข่
ที่ดักขาเป็นปองๆที่มาอยู่3 เดือน
ไหน
เอาอะไรมาให้อันนี้อะไรนี่ ก็ ได้แล้วแม่ รีบกินเลยนะ ระวังยากมาต้มก็ได้นะ ไม่ได้พออีก ใจเหมือนกันเลย โอ้3 เดือนว่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย กินเก่ง
ครับ ลูกอะไรเนี่ย
ตัวรักไง
นะนึกว่าลูกตะตุ่ม
ลูกอะไรนะ
พีเจอเพื่อนแล้วพูดไม่ออกเลยเหรอ
แม่ไม่แล้วแม่ไม่แล้วแม่ มันไม่เป็น พ่อคนให้หน่อย
คนอะไร
ดูหนูเกาลัดย่างดูอ่ะ
เอา คนด้วยเหรอ
ไม่เป็นอะ
เออ คนพ่อกันคนเป็นนะ
มันเป็น
ทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ
นานนานนานมันมีอันแนวข้นอยู่นะ
ไหนอะคนยังไง
อยู่ข้างหลังพ่อน่ะ ตะหลิวอะ
แล้วคนยังไง
พ่อก็ขัวไปขัวมาที่หลัง
อ๋อเหรอ
จ้า
โอ้คือบ่ใส่อันกระทะกระเทอะจ้ะ
หนูก็บอกแม่ใส่แล้วแม่บอกใส่
มันจะได้ขัวได้
แม่บอกมันบ่สุกอะ
เอากระทะแล้วก็อันเอา ร่อนเอาไส้แบบว่าอันนั้นน่ะเป็นเม็ด
แม่บอกแบบไส้อยู่
เฮ้ย
เป็นเม็ด
ข้างนอก
ใช่หนูเคยเห็นเขาร่อนนะ
อืม
อยู่ข้างนอกอะ
แล้วก็ คั่วใส่กันเลยมันก็จะร้อน
ดับเบิลหูเหม็น
เอาอันนี้มันร่วงตั้งเยอะแยะนะ คือมันคืออะไร
คือหนูทำตกอ่ะคนไม่เป็นอ่ะ
โอ้ปอก็ทำไม่เป็นหรอก
มันสุกอยู่บ่บุ
ไม่รู้ พระเจ้ากินเป็นหรือเปล่า
กินด้วยกินด้วย
มันไม่สุกอะ
ไม่รู้พ่อเห็นมันร่วง
กินด้วยกินด้วย
มันไม่สุก
กินด้วย
เรื่องมาเอ็นอย่างอื่นมึง
อืมก็บอกแม่
คนใจห่อน เอ้า มันร้อน ร้อนมาก
โห ถือให้ก่อนว่านึง ใส่หูอยู่
เดี๋ยวตด ยังเดือดเลย
แม่ใส่ไม่ได้อะ
มันนึ่ง
โหไม่
ร้านข่อยเห็นเขากับเบกให้เข้าไปจับแขนอันลูก
เหรอ
ไหนพ่อขอหน่อย
เพิ่น โอ้ยเห็นบ่
พ่อขอหน่อย
ไหนไหนยังไม่เห็นหน้าเลย
หน้าเหมือนปิดปิดนี่ล่ะ
โอ
กินกินกินกิ้น
สวัสดีครับ
กิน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 พ่อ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 
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เอ
เข้าบ้านแล้ว
พ่อพ่อ
อ
พ่อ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 
นะแม่ว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปละ
กินกินกิน
อืม
ก็บอกว่า หาแนวงุ้มฟ้าหมอ ก้นให้แม่เลย
โอ้ยไปหาใต้หาหยังผุนมากกว่า
อันนักพยาลักษ์ไปบอกให้ไปเอาทรายอยู่ที่หนุกบอกไปเอา
มันไม่สุก ก็ไม่คิดว่าตอนมันไม่สุก
ทำไมสันหลัง
มือ
เออ
มือเนี่ย
ไปหาแนวมางูมันกระเด็นไปทั่วทีบกับคนแน่ โอ้ยจะเหม็นดิ มันควัน
ไปไปไป
โอ้ยหมดเดี๋ยวแม่ทำนี่ก่อนนะ
โอเค
เออ
จะมาเออตามเขาอีกยังไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไร
มันจะกระเด็นใส่พี่ไหมเนี่ย
กระทะไปขัวก็ได้
ในตลาดในตลาด